เหนื่อยจากประพาสป่าบรรทมเลยพี่ค่ะ
จงอยู่อย่างตามไฟ อย่าให้ใคร ขัดใจข้าง
พี่ค่ะ
ราชโอรสคชสิงห์
ทหารทุกคนฟังดำรัส อย่าได้ขัด บัญชา
ออกฉากที่อาจารย์นอนแล้วเหรอพวก ไปเพียที่ไหนมาเนี่ย
ศัตรูคือสตรี หญิงที่ดีคือมารดา
สตรีคือศัตรูในรูมีปูหนีบพะยะค่ะ
ไม่อยากให้หญิง มาโตแย หากเป็นแม่ ก็บูชา
ภายในตำหนักชั้นในของราชโอรสคชสิงห์ติดตามชมครับกาหลงหลัง
ข้าระเกียรติข้ารังกฎ ทหารทั้งหมด ฟังข้า
วันนี้ไม่มีกำหนดเลิกนะครับเราแสดงให้จบในท้องเรื่องที่กำหนด
พระยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินทุกคนได้ยิน สมญา
สงสัยจะดูข่าววันใหม่ไม่ทันแน่วันนี้
ทหารทั้งหมดจงฟังคำอย่าให้ใครร้องรำ
พะยะค่ะ
ทำทีทาง อย่าส่งเสียงกวนสวนประสาท หากใครขัด จงบอกมา
เดี๋ยวสั่งนางสนมกรมวลัยห้ามร้องเพลงห้ามดีดสีตีเป่าเพี่ค่ะ
พี่น้องแฟนที่เคารพครับ การไล่ลำของพระเอกนำชัยบุญนาค เป็นแม่บทสำคัญของการลำไทย เราขอสอดแทรกศิลปะการลำการร้องเพื่อจะลงศิลปะอันสวยงามของแผ่นดินสยาม สู่สายตาบรรดาท่านผู้ชมครับ
ลิเกแม่ไปไหนต้องลำเห็นไหมจะนอนต้องลำเนี่ย ไปเกี่ยวข้าวไม่ได้กินนะเนี่ยรถเกี่ยวข้าวเอาไปกินหมด กว่าจะลำไปถึงนา สาวสันกำนันในโปรดทราบณ บัดนี้ราชโอรสคชสิงห์จากปฐมห้ามร้องเพลง ห้ามดีดสีตีเป่า บักควัน แม่มีการหยิบลูกปืนเลยไป ไม่ได้ยินไงก็ไม่ให้ตีอ่ะ เดี๋ยว ตีได้ตีได้เงียบเงียบเงียบ
ในขณะที่ราชโอรสคชสิงห์ทรงบรรทม
นอนเลย
สั่งให้เจ้าหมีเป็นเวรยาม และในขณะนั้นเองครับแววเสียงหนึ่งดังขึ้นสู่โสตประสาท
นอนไม่ได้มันติดท้องอะ
ของ คชสิงห์
เจ้าบินโอลาหรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแม่ เห็นแกวน เห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ประสาทเจ็ดสี ล้วนแต่ดี
เสียงใคร
ใครวะ
ล่อใจ
กล้าขัดคำสั่งที่กูคชสิงห์ส่งเสียง
ด้วยเหตุไฉน
ไอ้มี
จึงไม่เห็น
พะยะค่ะ
ใครร้องเพลง
ความงา
ผู้หญิงพะยะค่ะ
ม
ไปสั่งให้มันหยุดร้องบัดเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
ไป
เรา มีแต่ ระกำ
ไปสิ
ขาดไฟ
กำลังสนุก
ไรน้ำ
เอ้ย
ตามด้วยแสงเดือนโอ้ย
อีแก้วหัวขาด มึงไม่รู้ไงว่าไอ้เฮียเนี่ยไม่ชอบเสียงเพลง
ไอ้มี
ว่าพระองค์เนี่ยไม่ชอบเสียงเพลง มึงร้องมาได้ยังไงน้องแอนมิตรชัยเพลงช้าเหลือเกินถ้าจะร้องร้องเพลงไวๆหน่อย
ให้มันหยุดร้องเพลงนี้
ร้อง พัดตึงตึงตึง ร้องเพลงช้าเต้นไม่ได้พี่อะ
กูไม่ชอบฟังเพลงนี้
เหรอ
กูชอบเพลงอยากเป็นนางเอกในชีวิตจริงมากกว่า
จัดไปหนึ่งเพลง
ถ้ามันร้องกูจะกุดหัวมัน
ยิงตายไปแล้วรับรองจะไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดมาถึงห้องปฐมของพระองค์อีกพี่ค่ะ
ดีมาก
นอนเลยพี่ค่ะเดี๋ยวนวดให้ นั่งเป็นเฉลิมชัยมาลัยนาคเชียว
ช่วงนี้แข้งขาปวด
ขอโทษทีโทษทีโทษที
ไม่ค่อย
ที่ไปตีคนมีเจ้าของขอโทษที่เกือบจะตีตราจองเขาว่าเราว่าคนหล่อจริงๆหนูไม่รู้
มันร้องเงี้ย
ว่ามีแฟน เห็นมาดแม่สุดเฉียบเนียบนิ่ง
กูจะไปดูที่มันเป็นใคร
หนูไม่รู้
อีเงาหัวขาด มึงตายแน่
ว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วงถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเฝ้ารู้ว่าเขาชอบจริงๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที
ไป ไม่ชอบ
ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา
หยุดนะ
อาการไม่รู้ ว่าแฟนมีแจ็คหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียวขอโทษทีโทษทีโทษที
หยุดนะมึง
ที่ไปสีคนมีเจ้าของ
ไม่ชอบ
ขอโทษทีเกือบจะตีตราจอง
ไม่นะไม่
เอารู้ว่าเขาชอบจริงๆหนูไม่รู้
หยุดนะมึง
ว่ามีแฟน เห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง
หยุดนะอย่าทำให้กูเคลิ้ม
ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง
ไป
ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา อาการไม่รู้ ว่าแฟนมี แจ็คล่อดีหนูก็เลยชอบเขา โอ้โหหนูไม่รู้
ไป
โอ้โหเบา
กูไม่ชอบ